พระอุปเสนเถระ พระพุทธเจ้าประนามว่า โมฆบุรุษยังมิได้บรรลุมรรคผลใดๆ แต่ทำตัวไปสั่งสอนผู้อื่น พระอุปเสนเถระ เอตทัคคะในทางผู้นำซึ่งความเลื่อมใส พระอุปเสนะเป็นบุตรของพราหมณ์ชื่อวังคันตะ มารดาชื่อนางสารีในหมู่บ้านตำบลนาลันทาซึ่งบิดาของท่านเป็นนายบ้านหรือหัวหน้าหมู่บ้านนั้น อันตั้งอยู่ในแคว้นมคธท่านเป็น น้องชายอีกคนหนึ่งของพระสารีบุตรเถระ ในบรรดาพี่น้อง7 คน เมื่อเจริญวัยขึ้นได้รับการศึกษาจบวิชาไตรเพท หรือพระเวททั้งสามตามลัทธินิยมของพราหมณ์ และถือว่าเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของศาสนาพราหมณ์ อุปเสนะเมื่อพระสารีบุตรเถระผู้เป็นพี่ชายออกบวชแล้ว ตนเองก็มีจิตน้อมไปในการบวชอยู่ด้วย วันหนึ่งได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสยิ่งขึ้น จึงกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระพุทธองค์ประทานให้ตามประสงค์ ท่านดำรงเพศภิกษุปฏิบัติศาสนกิจตามหน้าที่ เมื่อท่านบวชได้เพียง1 พรรษา และยังเป็นปุถุชนมิได้บรรลุมรรคผลใดๆ ท่านเกิดมีความคิดขึ้นว่า เราจะช่วยกระทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมากไปด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์ ดังนี้แล้ว ก็ตั้งตนเป็นอุปัชฌาย์บวชกุลบุตรผู้หนึ่งไว้ในสำนักของตน และจำพรรษาอยู่ด้วยกันเมื่อออกพรรษาแล้ว ท่านได้พาสัทธิวิหาริกศิษย์ของท่านไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วย หวังว่าจะได้รับคำยกย่องชมเชยจากพระองค์ แต่ครั้นพระพุทธองค์ตรัสถามก็ได้ทรงทราบว่าท่านตั้งตนเป็นอุปัชฌาย์บวชให้กุลบุตร ทั้งๆที่ตนเพิ่งบวชได้เพียงพรรษาเดียว อีกทั้งยังเป็นปุถุชนจึงทรงประณามตำหนิท่านอย่างรุนแรง ด้วยพระดำรัสว่า ดูก่อนโมฆบุรุษ ทำไมเธอจึงเป็นคนมักมากอย่างนี้ ตัวเธอเองก็ยังต้องอาศัยผู้อื่นสั่งสอนอยู่ แต่นี่ทำไมเธอจึงทำตัวสั่งสอนผู้อื่นเสียเอง และพระพุทธองค์ก็ทรงติเตียนเธออีกเป็นอันมาก ท่านอุปเสนะรู้สึกสลดใจ ที่ถูกพระบรมศาสดาตำหนิอย่างนั้นจึงคิดว่า เราถูกพระพุทธองค์ทรงตำหนิ เพราะเรื่องสัทธิวิหาริก ดังนั้น เราจะอาศัยสัทธิวิหาริกนี่แหละ ยังพระบรมศาสดาให้ตรัสสรรเสริญเราให้ได้ จากนั้นท่านได้กราบทูลลาพระผู้มีพระภาคภาสัทธิวิหาริกกลับสู่ที่พัก ตั้งใจบำเพ็ญเพียรเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหัตผลหมดกิเลสาสวะ เป็นพระอเสขบุคคลในพระพุทธศาสนา เมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านได้สมาทานธุดงควัตร ประพฤติปฏิบัติในธุดงคุณครบทั้ง13 ข้อ ธุดงค์มี13 ข้อคือ 1. ปังสุกุลิกังคะถือทรงผ้าบังสุกุลเป็นวัตร 2. เตจีวริกังคะถือทรงเพียงไตรจีวรเป็นวัตร 3. ปิณฑปาติกังคะถือเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร